<laughs>
ท่านยังไม่ตายเหรอ
ศิษย์พี่ ยังไงท่านก็ตายก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้ข้าชนะหรือว่าท่านชนะล่ะ ฮะ ศิษย์หลาน รีบเอาภาพวาดนั้นมาข้าจะดู ลองดูว่าทำไมนางสารเลวนั่นเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้แล้วก็ตายไป รีบเอามา
เอ้ยนี่วางลงวางลงนี่พวกเดียวกันแท้ๆเลยนะ
ประมุขพวกเจ้ายังไม่ชนะข้า แสงของพวกเจ้าแค่หิ่งห้อยกล้าแข่งกับแสงตะวันเหรอ ศิษย์หลาน รีบออกมาให้ข้า เร็วสิ
อืม
เอ้ย อาจารย์ป้าของเจ้าคาดคะเนแย่มากกว่าศิษย์ในพรรคจะมาถึงไหนเลยข้าจะเอาชนะนางได้ <laughs> แน่นอนถูกรุมตายแน่ พอข้าเห็นนางตาย ข้าดีใจมาก เป็นนาง เป็นนาง
คือแม่เฒ่าบอกว่าไม่ใช่นางไม่ใช่นางอ่ะจากนั้นหัวเราะแล้วก็สิ้นใจไปแต่ว่าอาจารย์อาบอกว่าเป็นนางเป็นนาง แล้วภาพนี้เป็นใครกันแน่เนี่ย
เจ้ารู้สึกไหมว่าคนในภาพวาด แววตาของนางกับรอยยิ้มเหมือนข้ามาก
อ๋อ ใช่แล้วแต่ว่า
แต่ว่า ก็ไม่น่าจะเหมือนกันมาก
คือมันไม่แปลกเลยนะภาพนี้อาจจะวาดตอนที่ท่านยังสาวอยู่ก็ได้นี่
ไม่ใช่ นั่นเป็นเพราะ ในภาพวาดนี้ มันไม่ใช่ข้า
โอ้โห ไม่ใช่ท่านเหรอ คือ
เป็นน้องสาวแท้ๆของข้า
น้องสาวของท่าน
ใครๆก็บอกว่าข้ากับน้องสาวของข้า เหมือนกันมากเลย โดยเฉพาะเรื่องแววตา แล้วก็รอยยิ้ม มันน่าขำนัก ข้ากับศิษย์พี่ เพื่อเขาแล้วต่อสู้กันมาตลอดชีวิต แต่ว่า ไม่คาดคิดมาก่อน ศิษย์พี่ของเรา จะรักน้องสาวของข้ามาก